คุณคุณหยุดคิดก็ไปบอกเห็นไหมมาดามชุชาแนลต้องมีสติกับปัจจุบันครับมันจะทันแต่ยากมากครับจะให้ทันอืมมันต้องฝึกค่ะ มันต้องฝึกการจะให้ทันปัจจุบันขณะเนี่ย มันยากนะแต่ถ้าเราฝึกได้มันต้องฝึกอะแล้วทำให้ได้อะมันไประลึกรู้ให้ทันกับปัจจุบันขณะที่มันเกิดขึ้นนี่มันคือ มันสุดมันสุดๆอะมันสุดยอดจริงๆอะเราต้องทำให้ได้นะอันนี้คืออย่าคิดว่ามันเป็นพื้นฐานนะ สติสัมปชัญญะแคล่วคล่องว่องไวนี่มันเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงสุดเลยนะ คือมันต้องมีสติประคองไปเรื่อยๆนะคือตัวสตินี้ก็อยู่ใน อยู่ในธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นะคือธรรมะที่จะเป็นองค์ที่ให้เข้าสู่การบรรลุมรรคผลนิพพานคือสติเป็นหนึ่งในนั้นเลยนะสติเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นตัวแรกด้วยนะเพราะว่าในนั้นน่ะธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์จะบอกเลยว่ามีสติรู้กายในกายธรรมในธรรม เวทนาเออรู้กายในกายอยู่เนืองๆเวรู้เวทนาในเวทนาอยู่เนืองๆรู้ธรรมในธรรมอยู่เนืองๆรู้จิตในจิตอยู่เนืองๆเนี่ยคือสติสัมป สัมปชัญญะมันเจ๋งมากขอบอกเลย <laughs> คุณอนุรักษ์บอกว่า คุณอนุรักษ์บอกขอย้ำ ขอให้ย้ำบ่อยๆถ้าเราอยากได้เส้นตรง ก็ต้องจุดให้ถี่ขึ้นก็เก็บเล็กเก็บน้อยถึงได้เส้นตรงไวขึ้นครับ ใช่ค่ะอนุโมทนาคุณอนุรักษ์ค่ะเพราะว่าในสิ่งที่พระธรรมนะ วิปัสสนาจารย์ท่านให้ทำวิปัสสนากรรมฐานในแนวสติปัฏฐานสี่เป็นทางสายเอกที่เราจะเข้าไปเจอองค์ธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเราไว้ก็คืออริยสัจสี่เนาะเราจะไปเห็นตรงนั้นเลยแต่ว่าเราต้องมีวินัยในการฝึกตนของเรามีความเพียรนั่นแหละค่ะ